ผู้ใหญ่ใจดีมอบของขวัญชิ้นใหญ่ในงานวันเด็กแห่งชาติ สนามเด็กเล่น เป็นสนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนบ้านเทพนครเพื่อน้องๆนักเรียนได้ใช้ประโยชน์ต่อไป บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มจากเด็กนักเรียน และผู้บริหารรวมถึงผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ที่โรงเรียนบ้านเทพนคร ตำบลเทพนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร ดร.พยอมวงศ์พูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีเปิดป้ายสนามเด็กเล่นทับหงษ์ โดยมีนายอมรินทร์ทับหงษ์ ประธานบริษัทแป้งเครื่องเงินจำกัด พร้อมด้วยนางจินตนาเลิศมธุรพจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเทพนคร คณะครูนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเทพนคร ผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม การจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้เด็กกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สร้างการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีความสามัคคีในหมู่คณะ เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานรื่นเริง ความรักความอบอุ่นและความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ อันทำให้เด็กๆเกิดความประทับใจเห็นคุณค่า และความสำคัญของตนเอง ส่งผลให้เด็กและเยาวชนประพฤติปฏิบัติตน เป็นคนดีของครอบครัวสังคมและประเทศชาติ สำหรับพิธีเปิดป้ายสนามเด็กเล่นทับหงส์ครั้งนี้ โรงเรียนบ้านเทพนครได้รับการสนับสนุนและความเมตตาด้วยดี จากบริษัทแป้งเครื่องเงินจำกัด โดยนายอมรินทร์ทับหงษ์ประธานบริษัทได้สนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท กับการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องเล่นชนิดต่างๆมาติดตั้งให้แก่ทางโรงเรียนบ้านเทพนคร ประกอบไปด้วยเครื่องเล่นสนามกลางแจ้งพร้อมพื้นสนามเพื่อความปลอดภัย และเพื่อเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับน้องๆนักเรียนได้ใช้ประโยชน์ต่อไป บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มจากนักเรียนผู้บริหารและผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ